ครับทุกท่านผมจะมาดูกราฟของจามาจ้าจิงจามาจ้าจิงจามาจ้าจิงจานะครับผมตอนนี้นะครับเรามาดูด้วยกันนะครับผม time frame ของS4 นะครับก็เมื่อคืนพุ่งร้อนแรงนะครับเพื่อนๆนะครับโซนนี้นะครับหลายท่านอาจจะได้โซนนี้โซนนี้โซนนี้แล้วพุ่งไปเลยนะครับผมประมาณ114ประมาณ100กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆแล้วก็ตกลงมาเกือบตรงนี้ก็เป็นธรรมดานะครับแต่ตอนนี้ถ้าดูแล้วน่าจะ คิดว่าน่าจะไปต่อได้นะครับเพื่อนๆน่าจะวิ่งไปหาแต่แถว 2,000 นะครับถ้าเกิดว่าธุรกิจมันดีจริงมันก็สามารถที่จะยืนได้ยาวนานและก็ไปต่อได้นะครับถ้าเกิดธุรกิจหมายความว่าผมเอาธุรกิจหุ้นเรามาจับว่าเรามองแบบการลงทุนนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดคนไหนที่แบบ ลงทุนแบบจับฉวยแป๊บเดียวเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะทนได้ไม่นานนะครับแต่ถ้าเกิดซื้อให้เปรียบเสมือนว่าซื้อหวย หมดมากกว่านี้ก็คิดว่าเป็นโอกาสหนึ่งที่จะลงทุนในเหรียญพวกเหรียญต้นน้ำนะครับอาจจะโชคดีพุ่งไป10,000%ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าความต้องการตลาดโลกมันเป็นไปได้แต่ตลาดโลกไม่ได้มาคิดอยู่แค่แนวคิดของคุณนะครับว่าโอ้เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะคนทั่วโลกมันคิดดีกว่าเราก็ได้นะครับดังนั้นแล้วนี่คือการกลับตัวนะครับก็หวังว่าน่าจะขึ้นกลับไปที่ 2,000 ได้นะครับอาจจะเป็นสร้างฐานอยู่โซนนี้นะครับคิดว่านะ ตอนนี้134 134 ไป 2,030 ก็คิดกันเอาเองนะครับแต่ยังไงก็ RSI อยู่ระดับล่างแบบนี้ผมก็คาดการณ์ว่ามันเรียกว่ามันต่ำสุดแล้วครับพร้อมจะเด้งขึ้นเราไปดูในอดีตนะครับเราไปดูในอดีตขนาดอยู่ตรงนี้นะครับมันยังลากขึ้นไปเป็นแบบนี้ได้นะครับเดี๋ยวไปดูด้วยกันในอดีตเป็นแบบไหน มันเป็นอดีตไรสิ โอเคนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นี่คือ shinja นะครับต่อไปจะมีเหรียญโดเรมอนไหมครับผมนะครับข้อลองดูนะครับผมดูว่าโอกูลโอเคนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับเรามองแบบนี้โอบอสคือโอโซคือต่ำแล้วนะครับพอต่ำแล้วมันต้องมีสูงสูงเสร็จมันต้องปันช่อลงมาแต่มันไม่ลงนะมันลงมาแค่นี้แล้วมันไปต่อเรื่อยออกข้างขึ้นต่อนะครับก็แล้วแต่ไม่ใช่ว่าดูแล้วพูดไปได้แต่ตอนนี้ผมก็พูดอนาคตให้คุณรู้ได้เลยนะครับว่ามันจะต้องเป็นลักษณะแบบนี้ ยิ่งเลื้อยต่ำแบบนี้นะครับดีกว่าแบบนี้ดีกว่าแบบนี้นะครับเลื้อยต่ำแบบกลานทรมานใจแปลงแล้วแปลงอีกแปลงแล้วแปลงอีกจะเป็นแบบนี้ออกข้างแบบนี้โอเคแล้วก็ศูนย์จ่ายไปนะครับตอนนี้1 2 3 4นะครับ0 4ตัวแต่ไม่ได้หมายความว่า0 8ตัวนะไม่แน่ใจ12 13 14ตัวนะครับถ้าเกิดศูนย์ต่างๆหายเหล่านี้มันจะเหลือแค่0 8ตัวหรือเปล่านะครับก็ฝากไว้ให้คิดนะครับถ้าเป็นตามเฟรมแบบนี้คือสวยงามมากนะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นแรงเลยนะจ๊ะเดี๋ยวจะไปเลยนะครับโอเคโอ้โหไปแล้วครับผมเรียบร้อยครับ77%แล้วโอ้โหนะครับชัดเจนครับผมไม่มีอะไรมากแค่อยากบอกว่า <laughs> โอเคครับแค่นี้แล้วครับไปแล้วนะครับผมเผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนจะแอบซื้อนะครับสวัสดีครับ